หัวพันมันขึ้นเลยที่เลยที่ขึ้นที่เลยเนี่ยขายเนี่ย
กินหลาย
ได้เลย
ตั้งลงก็สั้นดีนะเนาะ ก็ปลาแต่ถึงได้กินลงหวะเนี่ย
น้ำเหลืองๆเห็นเนาะ เป็นเผือไหม้แล้วเนาะ น้ำเผือไหม้ อ่า เอาโคนลงหางไตได้เลยเหรอเอาโคนลงหางไตแน่เนี่ย เดือกวางเลยทาง ไปเจ้าไหนฮะ มาหาปลากันมาหาปลา น้ำก็มันไหนเองอะ จากเล็กๆอ่ะ
กลางแนวห้วยในตึงในกา ในผูกมาเลยมาใจ สั่งทางวันไหลเยอะเนาะ กิดอิดออด
นอนในเถินกันอะ ไปมาทั้งวันเอา ใส่ไพ่ไว้วะ ตอนเร็วหาไหนควาย นอนนี้นอนนี้คืนนี้นอนป่า นอนป่านอนเขา อ่ะเอาไข่มดส้ม มา คำในอ่ะคำในเอากินนั่งป่ากินไข่มดส้มนะเนาะ นำเนี่ย คำในนอนที่เนื้อพุ่น น่ะไพ่ ใส่ไพ่ไว้ที่เนื้อของเขา กลางคำมาเอาปลาแทง เสริมแดงไว้สิบเอ็ดคือ นอนในเขินคำแน่ ไอ้ก็ตึกเขินเอาไข่มดส้ม หางมีใน หางมีในยุมในหาง นำนำสีเฮิง เอายังใส่วะ ก็ได้กัดอีรอดกัน น้ำเบิ่งตีเลี้ยงอะได้กัดแน่เนาะ
เห็นก็ใกล้มาแต่ห้าอยู่มาหาปลาแต่ก็ที่ข้าง
หาไหนควายกลางไหน มึงจำได้ปาง หาใจเนียงกันแค่นั้นเนาะ <laughs> ยกเนียงกลางไหน มีหลายตัวสามสี่ตัวเนาะ ก้า ปลาเนาะ เนียงเครื่องอะไรมาสิบสามตัว เครื่องเหลียวเนาะ นั่นน่ะข้าวข้าวกินข้าวหลาม ข้าวไหนข้าวค่ำ งาข้าวหลามหมด ข้าวค่ำข้าวไหน กินข้าวหลามง่ายๆคือในอากาศคือใน คือในสามสิบตัว สามสิบตัวคือมาไกลสี่สิบห้า เอามาสี่เครือจำจำปากตัวนะเนาะ กัดก็กัดจริงจ้ะ คำว่าฉาว่ากัดแห้งให้ คำว่าในกัดแห้งฮะมา กลางในเนาะ คำว่าหนึ่งไหนควายฮะลุกตึกไพ่ขึ้นทางนั้น
อ่าไม่ต้องว่าไปมันไม่นั่นนะ
ไหน
ไม่
เออเต้เนาะอันถ้าว่าไม่ใครเป็นมักหินแว่นเนาะ ไม่ลมใส่แนะนำใครมันมักหินแว่นเนาะคือไหนเนาะ คำตัด นะ นับตัวไหนกว่าว่า มีในทางโตนู้นย่อยแน่ๆ
นี่นะตัวนี้ก็นักแน่
<laughs> ปลุกหมดแล้ว ในหน้าป่างออะไรมาบอกสิบจ่อยมีอีกอ่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาถึงเนื้อแน่วะ <coughs> ลุกเดี๋ยวลอยทั้งปุดจิกลอยทั้งปุ่นไปขึ้นมา ลอยก็ตอกขึ้นมามาถึงจิกลอยข้างใน ไปขึ้นเมื่อที่เฮิรนถึงไหลมองไปหัว ลอยต่อลอย น้ำอยู่ในห้วยนะ คำว่านอนลอยทั้งปุ่น ลอยทั้งใต้ปุ่น เมื่อแนมขึ้นมามีลอยทั้งไหน ลอยต่อลอยลอยสืบลอยกว่า คือกว่าสังเกตที่ใต้ในเมื่อว่าเขาเกิดไว้ที่ใต้แน่
อ่าง
อ่างเลย สิบจ้อย นะ
นั่นเอาคิง ปลาปลาตัวใหญ่มันบ่เลยนำเนาะ
มีหมอกศอกในไรโตงกันแล้วเนาะ ปลายางเห็นเนาะ ปลาใส่ขาแท่นี้
เออเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊ไปในนั้นเนาะในกี่คนเออ
ปลาส้ม
ว่ากี่คนแม่นั่น เอากี่